มาเล่นสายเมืองโดยเฉพาะวันนี้ ว่าได้กี่ตัววะ ดูนะครับตัวนี้ นี่ดูสร้อยดู นี่ผมจะที่นี่มาแดด ผู้แน่นอนตัวนี้นะ แคปตัวชิดตัวผู้แน่นอน นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้น่าจะเป็น ตัวเสียง กลางนะครับตัวไม้นะครับเสียงกลาง เสียงกลางดูๆเลยนะครับ เก็บ แข่งขาไง ยกกันก็มันคึกกันก็ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอเค บทบทจะง่ายก็ง่ายนะครับจะยากก็ยากเขาชวา มันมาเนี่ยไม่ถึงนาทีนะครับมันมาตามหลังมาเลยครับ แต่ แต่มันจะมาเฉยชาที่ว่าเนี่ยครับบางครั้งนก ป่าบเล่นของนกตอบเล่นของสลับกันไปแบบนี้ครับบางครั้งมันเป็นสายเมืองเนาะเล่นข้างเมืองข้างบ้านนี่ ใส่กับหัวกับลั่วนี่นะครับจะเป็นแมวนะครับกระโดดขึ้นคุบนะครับอันตราย อันนี้มันใส่ประมาณสูงๆประมาณนี้มันเห็นแมวในในบ้านในรั้วบ้านเขาบางครั้งมันก็ยุดเล่นครับ เราต้องระวังเนาะสายเมืองต่ำๆแบบนี้ โอ้ โอ้ รุดไปอะ ปล่อยไว้เหมือน มัวแต่จัดไหมจัดอย่าง อันเนี้ยจะได้เรื่องกะ แต่เนี่ย ดูนี่ ตะข่ายมันอาจจะไงไป นี่ ตะข่ายมันไง รูมันกว้างอ่ะดูอ่ะ นี่ครับ รอยมัน รูมันกว้างครับ ไม่ใช่ว่าหลุดแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะหลุดตามแต่เหมือนมันแล้วนะหลุดหลายตัวแล้วนะครับไม่ใช่ว่าหลุดแต่ตัวนี้ตัวเดียวนะ ดูตัวนี้ หมายต่อไปดู ครับรอบนี้หวังว่าจะบ่ผ่านนะอย่าบ่หลุดนะ เออบ่หลุดไอ้ฮะ ไม่ฮันต้องแต่ง อย่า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 เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวบ่ได้แต้ม เดี๋ยวบ่ได้แต้ม <laughs> ขวาบ่ได้แต้ม อันก็ได้สามแล้วดู หืม โอ้อันนี้ล็อกเลยอะตัวนี้โอ้งามมากตัวนี้ โอ้งามตัวยังงามละ โอ้ยังงามไอตัวนี้เป็นเสียงกลางนะครับ เสียงกลางออดอย่างดีตัวนี้ เสียงเป๊ะอันนี้โดดปั๊บ
ฟ้าเป็นหยังมันสีฟ้า
ก็มันเป็นตัวผู้ไง มันเป็นตัวแกเป็นนกแกไงนี่ เที่ยงเป๊ะ เสียงตามสายมาปุ๊บอันนี้โดดปั๊บครับ <laughs> สแลด อันก็บ่ม่วนแน่ในคลิปมันจะเป็นเสียงเดี๋ยวไปตั้งโซนปุ่นดีกว่าบ่มีเสียงตามสายเนาะ แต่ตอนนี้มันล็อกเข้าปีกจะนี่ละบรุษแน่นอนเดี๋ยวไปหาปุ่นดีกว่าไป ครับแน่นอนครับผม เด็ดแน่นอนตัวนี้ อันก็ได้แนบสามมาดูตัวนั้นมารุด ตัวนี้ปีเข้าล็อกแล้วเซ็ต มันอาจจะแห้งแล้วเนาะตะไคร่ นี่ครับเข้า นี่ครับสายเมืองก็จะวุ่นวายแบบนี้เนาะ นกวุ่นวายวุ่นวายคนก็วุ่นวายวุ่นวาย โอ้ซอยก็สวยครับนี่ก็เป็นแต้มที่ ที่สองของเขาครับตบสามแต่ได้สองแต้ม เนาะประมาณนี้ ข้างไหนฮนัดเนาะฮนัด โอ้มันรุดไปตะกี้เสียดาย นี่ครับ นี่ครับ นี่ตัวผู้นะครับ นี่นี่ นี่ครับวิธีการตรวจสอบ เบื้องต้น เหมือนกับมันว่าวครับ ก็เลย นี่ครับ กระหม่อม กระหม่อมเป็นสีนวลๆนะครับ ปีกสีแดงสวยครับ ตะเกียบตูดชิดโอ้ล้านเปอร์เซ็นต์ตัวนี้เก็บ มันดุเนาะมันจะออกไปตีเขาอย่างเดียว แต่ก็บ่มีปัญหาบลอดใช่ไหม โอ้โหจะมุดออกเขามากะ จุยานไปหมดเนี่ย โอ้กองบิดมันจะหันกันเนี่ย พลาดเนี่ย กองติดพะเนียดขึ้นไปบิดเนี่ย จะหันตัวบ่หันตัวบ่หุ่น ตอนเข้า ไปก่อน นี่นะครับ เจ้าเลยจัดให้ แต้มที่สาม อุ้ยตบสี่ ได้สาม แต้มน่าจะได้สี่แล้วเนี่ย <laughs> เป็นไง ดูครับนกแถวนี้ ไม่มีใครเล่นแต่วัดแปรนี่ งามครับนกแต่ละตัวเนี่ย เสียงดีเลย ตัวมากจะเป็นเสียงกลางครับ เก็บดูชิดทุกตัว ดูครับแข็งเครื่อง สวย หน้านวลสวยสีดุครับ ตัวที่สามตัวที่สาม รอเจ้าเล่ห์จัดให้ แต้มที่สามตบสี่ได้สาม มันรุดไปหนึ่งเนาะมันก็เลยได้สามแต่มันได้สี่เบอร์นี่ เก๊ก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  โอเคเนาะ แน่นอนครับสามแต้ม ไม้เนาะ